สวัสดีครับทุกคน ฮู้บ่ตอนนี้น้องไมอยู่ไส ทุกคนฮู้บ่ เดามาเบิ่งว่าตอนนี้น้องไมอยู่ไส บ่บอกดอก ของดีต้องเก็บไว้คนเดียว ฮันแน่นี่ สวัสดีเด้อทุกคน มื้อนี้น้องไมอยู่ที่จังหวัดบึงกาฬ อยู่ที่วัดอาหงเด้อทุกคน แลนแลนแลน เป็นครั้งแรกของน้องไมที่ได้มาเด้อทุกคน คืองามแบบบักคักเลย แบบน้องไมบ่เคยมาจักเทื่อ คือเพิ่งอลังการงานสร้างมากทุกคน เพราะว่ามันเป็นแนวแบบ เขาเอิ้นจั่งใดก็ เบิ่งแม่ก้อนหินบักใหญ่จักคน เบิ่ง โห เขาเอามาเฮ็ดบ่ หรือว่ามันเกิดจากธรรมชาติอะ ข้อยก็บ่ฮู้คือกัน แต่ว่าโคตรงามทุกคน เบิ่งแม่ วัดอาหง ผู้ใดผ่านไปผ่านมาทางบึงกาฬ แวะแหน่เด้อทุกคน เก็บภาพแบบบรรยากาศคือสวยงามอลังการแฮง อลังการงานสร้างหลายทุกคน คือโคตรงามแบบสุดๆ เลยอะ
ว้าว
วันนี้เฮาสิมาท่องพาไปเบิ่งในวัดอาหงเด้อทุกคน วัดนี้เขาแบบเป็นวัดคำล่ำลือของคนบึงกาฬ บอกว่ามันเป็นใต้สะดือน้ำโขง ใต้สะดืออันนี้ทุกคน เดี๋ยวเฮาสิพาไปเบิ่งทุกคนข้างในเด้อ และมื้อนี้น้องไมจะพาทุกคนมาเฮ็ดบุญนำเด้อ โมทนาสาธุกับน้องไมด้วยนะคะทุกคน เฮาสิได้บุญได้ความ เขาเอิ้นจั่งใดก็ โมทนาสาธุนะคะ ทุกคน วัดก็เข้า เหล้าก็กิน เฮ้ย
คนที่แดกเหล้าแดกเบียร์เก่งขนาดนี้เนี่ย มีแต่มึงนะ
ดีไปหมดทุกอย่างทุกคน
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไร
นะคะทุกคน ตอนนี้น้องไมเข้าไปข้างในแล้วเด้อ
ว้าว
ตอนนี้แทนแทน เข้าไปข้างในวัดอาหงทุกคน ตอนนี้อยู่แบบ อิหยังเกาะ นี่มันป้ายอิหยังเกาะ มีธงชาติหลายค่ะ หลายอันเลยทุกคน มีทั้งลาว กัมพูชา เวียดนาม เมียนมา อิหยังหลายเติบอยู่ แต่ว่าอันนี้น้องไมบ่ฮู้ว่าประเทศอิหยังหลายคักเนาะ นี่ฝั่งนู้นก็จะเป็นฝั่งลาวทุกคน
Oh my god.
บรรยากาศโคตรดีเลย แบบบรรยากาศโคตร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 ดี แต่ว่าตอนนี้โคตรฮ้อนบักคัก น้องไมมาสาทุกคน มาตอนเที่ยงอะ แดดมันเลยฮ้อน แต่ว่าถ้าเฮามาเช้าๆ อย่างซี้ บรรยากาศโคตรดีทุกคนเบิ่ง
Good job.
ป้าย แม่น้ำโขงสุดใต้สะดือว่ะ ສຸດໃຕ້ສະດືຫວາ. <laughs> ແມ່ນ້ຳໂຂງສຸດດົນເນາະ. ແມ່ນ້ຳໂຂງສຸດແດນສະຫຍາມ. ສຸດໃຕ້ສະດືຫວາ. ສຸດດົນເນາະ. ຕອນນີ້ເຮົາຊິຍ່າງເລາະໄປເບິ່ງທຸກຄົນ ບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ ກໍຈະມີດອກໄມ້ໃບຫຍ້າເພິ່ນປູກໄວ້ເດີທຸກຄົນ ເບິ່ງແມ. ວ້າວ ປາດ ໂຄດງາມບັກຄັກເລີຍ. ບັນຍາກາດກໍດີທຸກຄົນ ແຕ່ວ່າຕ້ອງມາຊ່ວງເຊົ້າໆເດີ ຢ່າມາຊ່ວງແບບຊ່ວງແດດຮ້ອນອີ່ຫຍັງຊີ້ ມັນຮ້ອນຫຼາຍທຸກຄົນ. ແມ່ນ ແຕ່ວ່າບັນຍາກາດໂຄດດີເລີຍ ເຫັນຝັ່ງລາວນີ້ນະທຸກຄົນ. ພຸ້ນ ຝັ່ງລາວຝັ່ງພຸ້ນກໍໜ້າຈະເປັນວັດຄືກັນ. ແມ່ນ ທາງ ສປປ ລາວ ແຕ່ບໍ່ຮູ້ວ່າເປັນແຂວງອີ່ຫຍັງທຸກຄົນ. ແມ່ນ ອໍ ເອີຍ ດຽວຄ່ອຍອ່ານອັນນີ້ໃຫ້ຟັງ.
เฮ้ย ถามจริง มึงจริงจังไปปะวะ มหัศจรรย์มากเลยอะ
อ๋อ อยากรวยอย่าซื้อหวยในวัด อยากซวยซื้อหวยในวัด เอ้า <laughs> อยากรวยหรืออยากซวย ไม่เข้าใจละบัดนี้ เริ่มงงๆ ละ มึนๆ ห้ามขายของในวัด ห้ามขายของในวัด เพราะว่ามันจะเกิดความวุ่นวายขึ้นมา ເອົ້າ ແມ່ນບໍ່ລະ? ບໍ່ຮູ້ເດີ. ມາ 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 ທຸກຄົນຕາມມາ ເຮົາຊິເລາະມາເບິ່ງອີ່ຫຍັງແບບໂຄດງາມໆເລີຍທຸກຄົນ. ເປັນວັດທີ່ແບບໂຄດສວຍອະ ການຕົບແຕ່ງອີ່ຫຍັງຄືແບບໂຄດງາມເລີຍ.
Oh my god.
ເບິ່ງທຸກຄົນ ຄືມັນແບບ ໂອ້ໂຫ ໂຄດໄດ້ແບບ
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
ເລີດສຸດໆ ແບບໂຄດ
และสองนิ้วโป้ง เอาไปเลย
ທຸກຄົນ. ເຮົາຊິໄປໄຫວ້ພະກັນທຸກຄົນ.
สาธุ
ນ້ອງໄມ້ຊິໄປໄຫວ້ພະກ່ອນ.
โอเค
ຫາຕັງໄດ້ບຸນ.
ช่วยมาคุมพฤติกรรมอีสันดานนี่หน่อย หลายรอบแล้ว
ມາ ຕອນນີ້ທຸກຄົນ ເຮົາຊິເດີນໄປພຸ້ນທຸກຄົນ.
ວ້າວ.
ເພາະວ່າຢູ່ພຸ້ນມັນມີອັນນີ້ເດ້ ມັນມີກ້ອນຫີນແບບໃຫຍ່ໂຄດໆເລີຍທຸກຄົນ.
Oh my god.
ນ້ອງໄມ້ອຸ້ມບໍ່ໄຫວອະ. ທຸກຄົນ ເຮົາເຫັນປ້າຍນີ້ບໍ່?
Nope.
ຄືຕອນນີ້ເຮົາອ່ານບໍ່ເກັ່ງເລີຍ. ວັງນາຄີພະຍານາກ. ວັງນາຄີພະຍານາກ.
ວ້າວ.
อุ๊ย สวยมาก เลิศ
นี่ อุ๊ย มีพญานาคสององค์เลยทุกคน ว้าว พญานาคคู่กับสิงโต โอ้ สวยมากทุกคน สวยมาก
เอาไปเลยหนึ่งนิ้วโป้ง
โคตรงามเลยทุกคน
ว้าว
เงียบสงบมาก เงียบสงบมากคักเลย เดี๋ยวตอนนี้น้องไม้จะกราบพระก่อนนะทุกคน
5 minutes later.
ເຮົາຕ້ອງສະຫງົບປາກສະຫງົບຄຳເດ້ ເພາະວ່າດຽວຊິຖືກຕີຫົວ. ດຽວນ້ອງໄມ້ຈະພາໄປເດີ້ ດຽວໄປເບິ່ງອັນນີ້ ອຸ້ຍ ລູບກະຫັງ. ມາທຸກຄົນ ເຮົາເຈີອີ່ຫຍັງຂອງແປກ ເຂົາບອກວ່າ ຖ້າເຮົາລູບກະຫັງມັນດັງ ເຂົາບອກວ່າດວງເຮົາຊິເຮັງໆປັງໆ. ດຽວມາເບິ່ງວ່ານ້ອງໄມ້ຊິລູບດັງບໍ່.
Nope.
ດຽວມາເບິ່ງນຳກັນທຸກຄົນ. ດຽວຖອດແວ່ນກ່ອນ ລູບໄດ້ໃຊ່ ມາ ມາ ມາທຸກຄົນ. ດວງເຮົາຊິປົ່ງບໍ່ນີ້ ດວງເຮົາຊິປັງບໍ່? ໃສມາເບິ່ງ.
สาธุ
ໂອ້ ພໍແຕ່ເລີ່ມຍັງບູບະແລ້ວ ຊິດັງບໍ່ບາດນີ້? ໂອ້ຍ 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 ຝັ່ງນີ້ກ່ອນ. ມາທຸກຄົນ. ອະທິຖານກັບນ້ອງໄມ້ເດີ້ ຂໍໃຫ້ດັງ ດັງ ປັງ ປັງ ລວຍ ລວຍ. ໂອ້ <laughs> เฮ้ย ดังอ่ะ สาธุ ปัง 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 รวย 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 สาธุ
สาธุ
ปัง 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 รวย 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 โอ้ ดังอยู่เนาะทุกคนเนาะ มื้อนี้แหละ เดือน 5 สิปังสิรวย ปัง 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 ป๊าด โคตรฮ้อนบักคักเลย ตอนนี้เฮาสิกำลังไปบุกเบิกก้อนหินทุกคน วัดอาหงมีก้อนหินหลายบักคักเลย เพิ่นอุ้มมาบ่ทุกคน เพิ่นยกจั่งใดแบบโคตรใหญ่แหม เฮ้ย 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 เห็นแล้วทุกคน ป๊าด โคตรงาม มันเกิดจากธรรมชาติบ่ตากล้อง ตากล้องครับ มันเกิดจากธรรมชาติบ่ รอบๆ วัดนะคะพี่ ทุกคน คือแบบบรรยากาศมันเย็นนะ บ่แม่นเย็น เขาเอิ้นจั่งใดเกาะ อากาศร่มรื่น สดชื่น อลังการ
ว้าว
ว้าว ดอกไม้เบิกบานกำลังเป็นสีทองอลังการ คือแข้วข่อยเลย เฮ้ย เดี๋ยวมากินดอกไม้มาทุกคนมา ใส่ ใส่ เบิ่ง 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 ป๊าด งามบักคักเลย โอ้ ตากล้อง ใจเย็นๆ ตากล้อง อย่าฟ้าวบวกกัน มันอยู่ในวัดในวา
หลายรอบแล้ว อีสัตว์ หลายรอบแล้ว ดูดิ อีสโล
เฮ็ดตัวสิเว้ย งามบักคักเลย สมาร์ททุกคน มาค่ะทุกคน ตอนนี้เฮากำลังสิไป จุดประสงค์คือเฮาไปเบิ่งก้อนหิน แล้วก็ไปกราบวัดไหว้พระด้วยนะคะทุกคน นี่ โอ้โห บ้านน้องไม้ว่าธรรมชาติแล้วบ่ ยังบ่มีก้อนหินใหญ่ขนาดนี้ทุกคน แม่น อันนี้คือแบบ โห ก้อนหินโคตรใหญ่เลย ป๊าด เพิ่นเฮ็ดจั่งใดเอามาทุกคน เพิ่นแบกเอามาหวา หรือว่ามันเกิดจากธรรมชาติ น้องไม้ก็บ่ฮู้คือกัน เอ้ย เฮ้ย เกิดจากธรรมชาติทุกคน ป๊าด ใหญ่บักคักอะ
Oh my god.
โอ้โห โอ้โห โคตรงามทุกคน คือเราหลุดมาจากอีกโลกหนึ่งเลยอะ โอ้โห ความรู้สึกแบบ เราหลุดมาจากแบบหนังภาพยนตร์ อยากจะเซ่เลย โอ้ ต้นไม้ใหญ่บักคักเลย โอ้ ถ้ามีแฟนใหญ่บักขนาดนี้เนาะทุกคน เฮาຊິກອດຈັ່ງໃດ? <laughs> น้องไมบอกเป็นคนตัวเล็กเลยอ่ะ โอ้โห
อ๋อ ไม่เห็น ไม่เห็น ไม่เห็นเลย
โอ้ย สຽງดัง สຽงดังในวัดในวาทุกคน เดี๋ยวเขาก็ด่า อุ้ย เฮาไปเบิ่งอีหยังทุกคน เฮาเห็นอีหยังอันนี้ โอ้ย มากับกับ ฮีกับกับ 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 ฮีกับกับ
มาวิ่งกลับกลับ เดี๋ยวเดียวลับตาเราไป มาวิ่งเร็วไวเร็วทันใดควบกลับกลับกลับ มาวิ่งเร็วรี ดูสิหายไป
ฮีกับกับ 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 โอ้ น้องหมากำลังแบบ ฮีกับกับ ฮีกับกับ ฮีกับกับ
Homies got my back though.
ใช่ป่ะทุกคน เอ้ย ฮะ โคตรดีทุกคน เย็นบักคักเลย